สมมติว่าเราสองคนเนี่ยจะแบบมีเพศสัมพันธ์กันอะในศาสนาคริสต์เนี่ยเราจะต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะกับ SEXPOINT by มนุษย์มุ่งเพศค่ะสำหรับเดือนนี้กันยายนนะคะ SEXPOINT มานะคะในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการให้คุณค่ากับ Virgin ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ขนาดนั้น
<laughs> ขนาดนั้นเลยอะยังไงเรื่อง Virgin เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรบ้างแม่
คือตอนแรกอ่ะคนพอพูดคำว่า Virgin คนก็จะแบบ Virgin คืออะไรพรหมจารีใช่ไหมแล้วพรหมจารีเป็นอะไรกับพรหมจรรย์
อืม <laughs> เออคำมันดูสับสนเหมือนกันนะเออ
เออแล้วมีเรื่องซิงอีกเอ้ยเอ้ยมันคำไหนกันแน่อะไรกันแน่นะคะ
มันเยอะมากมายไปหมดเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้กอบนะคะเป็นคนอธิบายให้ฟังว่าแบบอะไรกันแน่ virgin อะไรกันแน่พรหมจารีอะไรกันแน่พรหมจรรย์ค่ะเชิญกอบค่ะ
อ่า โอเคได้เลยค่ะจริงๆแล้วนะคะจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับพรหมจารีพรหมจรรย์ก่อนละกันเนาะ
อืม อ่า
จริงๆแล้วถ้าไปแปลตามราชบัณฑิตยสถานเนี่ยค่ะพรหมจรรย์เนี่ยมันจะหมายถึงการศึกษาพระเวทหรือว่าแบบในเชิงของศาสนาแต่ว่าพรหมจารีเนี่ยค่ะจะมีความหมายที่บอกได้ถึงว่าหญิงที่ยังบริสุทธิ์
อืม อืม อืมอืม
แสดงว่าคำว่าพรหมจารีเนี่ยถูกใช้ความหมายในเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเพศ
อืม
แต่ว่าพรหมจรรย์เนี่ยตามความหมายแล้วไม่มีนะคะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วว่าในคำว่าพรหมจรรย์เนี่ยจะใช้ส่วนใหญ่อะเกี่ยวกับในเรื่องของศาสนามากกว่าส่วนคำว่าพรหมจารีเนี่ยก็จะเป็นคำที่ refer ได้ถึงเกี่ยวกับเรื่องเพศซึ่งแปลตามราชบัณฑิตว่าหญิงที่ยังบริสุทธิ์แต่ถ้าเราไปดูนะคะพรหมจารีของไทยก็เท่ากับคำว่า
อืม
virgin เนาะของต่างประเทศฉะนั้นเนี่ยดูตามพจนานุกรมนะคะ
อืม
Collins แล้วเนี่ยปรากฏว่าคำว่า virgin นะคะเขาได้ให้ความหมายไว้ว่า a person who has never had sexual intercourse
ก็จะแปลว่าบุคคลที่ไม่เคยมีการร่วมเพศผ่านการสอดใส่
ดูตรงแบบดูตรงตัวมากๆเนาะพี่เห็นความแตกต่างไหมระหว่างแบบไทยกับต่างประเทศ
อืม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 ถ้าเป็นของไทยอ่ะจะเน้นเฉพาะเพศหญิงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น
เขาจะเน้นเฉพาะเพศหญิงเนาะ
อีกอันหนึ่งของคอลินก็จะเป็นบุคคลที่เป็นแบบใดๆ ชายก็ได้
a person ไปเลย
เพศกำเนิดชายก็ได้เพศกำเนิดหญิงก็ได้
แต่บางคนนะคะปัจจุบันเนี้ยได้ให้ความหมายเนี่ยแตกต่างกันมากแล้วนะคือบางคนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแค่อมก็ไม่จิ้นแล้วหรือว่าช่วยตัวเองไม่
เออ
virgin แล้วซึ่งข้อตกลงเขาก็ไม่ได้ตั้งกันหรอกเนาะว่าแบบสรุปแล้วจะเอายังไงกันแน่แต่ว่าการให้
เออ
virgin เนี่ยความหมายก็แตกต่างกันไปตามปัจเจกละกันขอบเขตอยู่ตรงไหนก็นิยามกันเองได้เลย
จะให้หรือไม่ให้คุณค่ากับคำว่า Virgin ก็ได้แล้วก็ไม่ต้องมีการแบบคนอื่นจะต้องมารับรู้เรื่องราวของเราด้วย
ใช่ก็จะไม่บอกก็ได้เรื่องของฉันอย่างกอบตัวกอบเองเนี่ย identify ตัวเองเป็นเกย์เนาะแล้วก็ sex position อันนี้บอกได้ตัวเองเป็นรับทีเนี้ยก็อาจจะนิยาม virgin ของกอบอะแค่แบบอาจจะไม่ต้องถึงเพศสัมพันธ์แค่อมกอบก็เสีย virgin ไปแล้วก็ได้แล้วแต่ตัวกอบเลยแล้วแต่ปัจเจกบุคคลนะคะเรื่องนี้การให้คุณค่ากับความบริสุทธิ์เนาะความเป็นพรหมจารีต่างๆเนาะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูตามข้อมูลนะคะมันจะมาในเรื่องของศาสนาแต่ว่าศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้พูดเด่นชัดหรือว่าให้ความหมายในเรื่องของความพรหมจารีเนี่ยมากนะส่วนใหญ่จะเป็นในศาสนาคริสต์มากกว่าก็ความเชื่อชุดวาทกรรมพรหมจารีต่างๆเนี่ยมันเข้ามาในไทยในช่วงประมาณรัชกาลที่5พี่แต่
อืม อืม อืม
แบบว่าเริ่มรัชกาลที่5เราเริ่มเปิดประเทศเนาะแล้วก็ความเป็นต่างชาติรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเยอะความเชื่อแบบนี้แบบวิกตอเรียนเนี่ยได้เข้ามาด้วยก็คือเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องรักษาพรหมจารีนี้ไว้นะต้องแบบเสียได้ก็ต่อเมื่อแต่งงานเท่านั้นไอความเชื่อชุดนี้แหละค่ะได้เข้ามาในไทยในช่วงประมาณสมัยรัชกาลที่5นั้นนะคะแล้วก็จะถามว่าลื้อไปไกลกว่านั้นเนี่ยมากกว่าไอ้วิกตอเรียนเนี่ยมันมาจากไหนก็เราลื้อได้ประมาณว่ามันมาจากศาสนาคริสต์ก็คือเริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากประมาณว่าตั้งแต่พระแม่มารีเลยเนาะพระแม่มารีก็คือผู้ให้กำเนิดจีซัสหรือว่าพระเยซู
อืม เป็นคุณแม่เป็นคุณแม่ของพระเยซู
ใช่ก็คือพระแม่มารีนะคะสามารถให้กำเนิดพระเยซูได้โดยที่ไม่ต้องแบบร่วมเพศด้วยซ้ำอะ
อืม อ๋อนางยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์
เป็น Virgin Mary แต่ว่าสามารถให้กำเนิดเด็กหรือว่าพระเยซูได้คือมัน refer ถึงความแบบบริสุทธิ์สิ่งที่พระเจ้ามอบให้มา
ผุดผ่องจริง
ย้อนไปถึงแบบตั้งแต่อาดัมกับอีฟเลยที่พระเจ้าสร้างอาดัมกับอีฟมาเนาะคือพระเจ้าสร้างมาแบบให้มีความแบบบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณนั้นนะคะจากนั้นความเชื่อของในศาสนาคริสต์เนี่ยก็เลยเชื่อเนาะว่าจะมีเซ็กส์ได้หรือว่า
อืม
จะเสีย virgin เนี่ยไปได้อะก็ต่อเมื่อพระเจ้าอนุญาตเท่านั้นนั่นหมายความว่าเรานะคะจะสมมติว่าเราสองคนเนี่ยจะแบบมีเพศสัมพันธ์กันนะในศาสนาคริสต์เนี่ยเราจะต้อง
อืม ตื้อดื้อดื้อตื้อ
แต่งงานกันเท่านั้นแล้วก็ให้วาวแบบสาบานกับพระเจ้าว่าเราจะดูแลกันและกันตลอดไปอะไรต่างๆแล้วก็สามารถมีเซ็กส์ได้ก็ต่อเมื่อที่จะ
อ๋อ
reproduction หรือว่ามีลูกผลิตทายาทเท่านั้นก็ความเชื่อนี้แหละค่ะเป็นจุดกำเนิดนะแล้วก็ส่งต่อมาเรื่อยๆนะคะ
อืม จริงๆสำหรับเราเรามองว่าแบบการให้คุณค่ากับ virgin มันเหมือนการให้คุณค่ากับอวัยวะพวกเราเหมือนกันนะแบบพี่จะแบบเป็นคนสงสัยตลอดว่ามันเป็นอะไรทำไมต้องปิดจูกับปิดจิ๋มอะลองคิดดูว่าแบบมันเมื่อไหร่นะที่แบบคนเราเริ่มให้ความสนใจกับจูกับจิ๋มเป็นพิเศษอะทำไมของสงวนมันไม่เป็นจมูกวะทำไมมันไม่เป็นหูวะมันไม่
ปิดหูเงี้ย
คือในความเป็นจริงอาจจะมีคนบอกว่าแบบเห็นจูเห็นจิ๋มแล้วมันมีอารมณ์ทางเพศหรอมันก็เลยต้องปิดเอาไว้แต่บางทีก๊อฟไม่ต้องเห็นจูกับจิ๋มก็มีอารมณ์ทางเพศปะ
เอ้ย เมาจริงๆเราเป็นคนชอบต้นแขน
อะไรแบบนั้นเนาะ
เราว่าเราเห็นต้นแขนใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ก็แปลว่ามันไม่เกี่ยวแต่ว่าเขามองว่าอะไรมันมองว่ามันเป็นเรื่องสกปรกหรอแล้วมันคืออันเนี้ยมันล้วนแต่เป็นการให้คุณค่าค่ะ
ทางนั้นเลยเนาะ
แล้วมันมักจะไม่ใช่การให้คุณค่าของปัจเจกแต่มันเป็นการให้คุณค่าจากสังคมอะคือคนส่วนใหญ่ให้คุณค่ามันดังนั้นไอ้การนิยามของคำว่า
ใช่
virgin มันถูกคิดอยู่เฉพาะเพศหญิงอะ มันก็คือเป็นการให้คุณค่าจากเพศไหนไม่รู้สู่เพศหญิงอะ
อ่าใช่
มันมีแบบไอ้นี้ด้วยนะกอฟความเชื่อหรือเป็นวาทกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบทำให้แบบคนเข้าใจสืบต่อกันมาว่าแบบการคงคุณค่าของความ
อือหือ
virgin เอาไว้อะมันจะต้องมีอยู่เรื่อยไปในหญิง
อืมอืมอืม
เช่นมันจะมี feel ประมาณว่าแบบเลือดออกร่วมเพศครั้งแรก
มีร่วมเพศครั้งแรกจะต้องมีเลือดออก
เลือดต้องออก ถ้าเลือดไม่ออกเธอต้องเคยมีผ่านผู้ชายมาแล้ว
เพศสัมพันธ์มาแล้วจริงๆแล้วไอ้ความเชื่อเนี้ยมันก็ไปยึดโยงอยู่กับเยื่อพรหมจารีไหมเยื่อพรหมจารีมีจริงไหมนะเอาดีๆ
มีไหม
พี่ว่ามีไหม
มี ก็เราทำจริงๆใน
มันมี
Sex Fact ของเรานะคะในเพจของเราเนี่ยมีการแบบอธิบายไปด้วยนะว่าเยื่อพรหมจารีมันหน้าตาเป็นยังไงอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันมีหลากหลายรูปแบบมากแต่ความสำคัญที่สุดคือผู้หญิงไม่ได้มีการยืนยันว่าเกิดมาพร้อมเยื่อพรหมจารีทุกคนสองคือไม่ได้หมายถึงว่าทุกครั้งที่ร่วมเพศครั้งแรกเราเยื่อพรหมจารีมันจะขาดณเวลานั้นตอนเดียวเพราะว่ามันอาจจะแบบเกิดการเสียหายมาก่อนนั้นแล้วจากความไม่ตั้งใจอ่ะเช่นขี่จักรยานฉีก
อืม อ่า อืม
เล่นยิมนาสติกฉีก
<laughs> บางคนจามแรงๆมีนะคะมีอันนี้ไม่ได้พูดเล่นว่าแบบจามแรงๆคือมันมีเคสที่เขาจามแรงๆแล้วเยื่อพรหมจารีมันขาดมันมีจริงนะคะ
จาม ฉีกอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือมันไม่ได้หมายความว่าแบบคนที่ไม่มีเยื่อพรหมจารีเป็นหญิงบริสุทธิ์หญิงบริสุทธิ์ก็ไม่ได้แปลว่าต้องมีเยื่อพรหมจารีเสมอไป
ถูกต้องอันนี้อยากจะแบบล้มล้างความเชื่อนี้ไปก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงไม่จำเป็นต้องทุกคนนะคะต้องเกิดมาพร้อมเยื่อพรหมจารีและเยื่อพรหมจารีแต่ละคนรูปร่างหน้าตาไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อืม อ๋อเออ
และมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกนะคะไม่จำเป็นที่เยื่อพรหมจารีจะขาด
ฉันจำได้ตอนฉันมีอะไรครั้งแรกกับแฟนฉันก็แบบว่ากลับบ้านมันโทรมาถามอยู่งั้นเลือดไหลไหมเลือดไหลไหม
อืม คืออยากจะรู้จังเลยว่าแบบไอ้เยื่อพรหมจารีมันขาดไหม
ตลกอ่ะมันตลกอ่ะแต่มันก็แบบเอ้ยแต่ฉันน่ะเจอเลือดจริงๆแบบเลือดจางๆอ่ะแต่เอาจริงนะอันนั้นครั้งแรกเนาะ
เออ อือหือ
ตอนนี้ประมาณครั้งที่18,585 ล้านแล้วอะ
<laughs> แล้วมันเป็นยังไง
บางครั้งอะก็จะยังแบบมีเลือดอยู่
ประเด็นของพี่แต่น่าสนใจมากเพราะว่าจากที่ได้หาข้อมูลมาจริงๆแล้วนะถ้ามีเซ็กส์แล้วเลือดออกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาจากการฉีกขาดของพรหมจารีเท่านั้นเลือดตรงนั้นอาจจะมาจากส่วนอื่นก็ได้เช่นอาจจะเป็นเลือดที่มาก่อนประจำเดือนภาษาอังกฤษเรียกว่า
เออ อืม เออเออเออ
spotting นะคะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ที่แบบว่าเป็นเลือดประจำเดือนแหละแต่มาก่อนนิดหน่อย
นิดหน่อยก็จะจางๆชมพูชมพูน้อง
หยุมหยิม ใช่หรือว่าเป็นเลือดที่อาจจะมาจากการติดเชื้อจากการโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็มี หรือว่าเป็นเลือดนะคะที่เกิดการถลอกหรือว่าเป็นแผลภายในที่ไม่ใช่เยื่อพรหมจารีก็ได้คือผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะมีช่องคลอดหรือว่าอาจจะมีแบบภายใน
ๆอืมอืม อืม น้องบอบบาง
น้องบอบบางมากๆที่แบบอาจจะทั้งใช้นิ้วหรือว่าใช้อุปกรณ์ที่เป็น
อืม
sex toy หรือว่าอวัยวะเพศของเพศชายเองก็ตาม
ก็เกิดได้อ่ะ
ก็สามารถทำให้น้องข้างในเนี่ยถลอกแล้วก็อาจจะมีเลือดซิบออกมาเนี่ยเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
เออ เออ
ดังนั้นนะคะน้องขอสรุปให้ชัดเจนเลยว่าอย่างแรกนะคะไม่จำเป็นที่ผู้หญิงทุกคนต้องมีเยื่อพรหมจารีข้อที่2นะคะเยื่อพรหมจารีของผู้หญิงทุกคนหน้าตาไม่ได้เหมือนกันข้อที่3นะคะเลือดไม่จำเป็นต้องออกนะคะเมื่อมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเมื่อมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกไม่จำเป็นที่เยื่อพรหมจารีต้องฉีกขาดอาจจะมีเยื่อพรหมจารีปุ๊บพอมีเพศสัมพันธ์เยื่อยังไม่ฉีกขาดเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อืม อืม
หรือสุดท้ายถ้าเลือดออกก็ไม่จำเป็นต้องมาจากการฉีกขาดของเยื่อพรหมจารีอย่างเดียว
ประเด็นที่สองนะคะขอเป็นประเด็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสียพรหมจรรย์คือคนแรดหรือเปล่าคือคนร่านหรือเปล่าคนชั่วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบอกว่าไม่เนาะไม่เกี่ยวกันเลยป่ะ
อืม โคตรจะไม่เกี่ยวเลยแบบใครมันพูดวะเป็นคน
แต่คือแบบสังคมมันชอบแบบตีความว่าแบบเฮ้ยใครแบบเสียพรหมจารีก่อนแต่งงานน่ะ
ก่อนแต่งงาน
จะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยนิสัยไม่ดีชั่วแรด
โอ้โห
อันเนี้ย
อันนี้อยากรู้เหมือนกันความแตกต่างของยุคไหมหมายถึงว่ายุคที่พี่แต่งอย่างแบบเป็นเด็กมัธยมอ่ะไอความเชื่อนี้มันแข็งแกร่งไหม
อืม ก็แข็งแกร่งอยู่ระดับหนึ่งนะ
มีการบูลลี่กันไหมถ้าสมมติว่ารู้ว่าเพื่อนไปมีเพศสัมพันธ์
เอาจริงเพื่อนไม่ค่อยว่ะแต่ครูอะใช่เอางี้ตอนยุคฉันอะพอขึ้นม.ปลายเด็กผู้ชายก่อนถ้ามันเคยมีอะไรแล้วมันจะอวด
ยุคหนูเหมือนกัน
แต่ถ้าผู้หญิงก็จะแอบแอบหน่อยแต่แบบไม่ได้ถึงกับขนาดเขินอายขนาดนั้นอะคือเขินอายไม่ได้พูดอะแต่ถ้าคนรู้เราก็จะไม่ได้แบบเป็นเรื่องเอามานั่งล้อกันแต่มีเมากันอะใช่
อือหือ อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แต่คนที่เป็นกระโตกกระตากที่สุดคือครู
อืม
กรี๊ดแน่ๆคือครูแบบเฮ้ยทำไมไม่มีเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยจะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เรียกผู้ปกครองต่างๆเนี่ยอันเนี้ยอีคุณครูเลย
อืม อือหือ
ใช่เขาจะตื่นเต้นนะคะแล้วก็จะไปพะวักพะวงกับเรื่องที่ว่าเขากลัวว่าเราจะใจแตกเขา
อ๋อมันจะลามไปถึงแบบว่าเรียนไม่จบ
เรียนไม่จบอ่ะอันเนี้ยส่วนใหญ่เลย
เออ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 ซึ่งมันไม่เกี่ยวเลยเนาะโคตรจะไม่เกี่ยว
คือเข้าใจความเป็นห่วงของเขานะ
เข้าใจได้ อันนี้อยู่ในบทด้วยนะเพราะว่าเราเขียนดอกจันว่าให้จาม
<laughs> อุ๊ยเยี่ยมพรหมจารีค่ะ
<laughs> ลามไปถึงครูเมื่อกี้อืม
อืม เหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้มีความแบบเข้าใจหรือเขาเข้าใจแต่เขาไม่มีพื้นที่ในการแบบถ่ายทอดอย่างเปิดเผยอะ
อืมว่า
คือแทนที่เขาจะไปสอนว่าเฮ้ย how to ใช่ปะมีเซ็กอย่างปลอดภัยแต่เขาสอนไปเลยว่าอย่ามี
อืม อืมดังนั้นพอใครที่มันมีปุ๊บมันน่าจะแบบเป็นเรื่องที่น่าตกใจอยู่เหมือนกันแหละ
ใช่ก็แบบตกอุ้ยตกอกตกใจเยอะเหมือนกันนะแบบทุกคนก็จะแบบเริ่มแบบเฮ้ยตั้งคำถามกับการมีอะก็กลายเป็นว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่ดี
อือหือ อือหือ
ห้ามทำ
อืมอ่ะอย่างในยุคกอล์ฟเนี่ยมันก็มีเหมือนกันก็คือเพื่อนที่ไปมีเพศสัมพันธ์นะเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
คือผู้ชายเขาก็จะอวดกันปกติแหละ
อวดไหม
มันก็อวดเป็นไม่ปกติไม่จะพูดว่าอะไรปกติไม่ปกตินะแต่ว่าหมายความว่าเหมือนเพื่อนผู้ชายเขาก็จะแบบอวดกันเนาะตอนที่แบบกอล์ฟเรียนอยู่ว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนก็ล้อมึงไปมีอะไรกับแฟนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรารู้แหละเนาะว่าผู้ชายเพื่อนผู้ชายคนเนี้ยเขาคบกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงเราก็มันก็
เออ อืม อืม อืม
refer ได้แหละว่าแบบเขาสองคนเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันแต่ไอตัวผู้หญิงมันไม่ได้ตั้งใจจะอวดพูดอะไร
น้องก็จะเงียบ
เงียบๆเหมือนเขาก็จะเก็บไว้ไม่ได้อยากให้เพื่อนรู้
ๆประมาณนั้น
แต่พอมันในโรงเรียนนะเนาะมันก็แคบค่ะสังคมมันแบบมันก็กระจายกันไปว่าแบบเออเล่ากันปากต่อปากเนาะจนไปถึงหูครูนั่นแหละว่าแบบเขามีเพศสัมพันธ์กันสุดท้ายมันลามไปถึงการที่จะต้องมาเรียกผู้ปกครองเข้าห้องปกครองว่าแบบอยู่ไปมีเพศสัมพันธ์กันมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุแล้วก็ยุคสมัย
อือหือ
คือหมายความว่าทุกๆยุคสมัยเนี่ยอายุอ่ะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
คือถ้าเด็กหน่อยก็อาจจะแบบไม่ได้มีความแบบกล้าที่จะเปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับการเสียสิ่งหรือไม่เสียสิ่งซึ่งจริงเอาจริงนะมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องแบบมาใส่ใจ
อือหือ อ่าฮะถูกต้อง
จะบอกหรือไม่บอกก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่ใจมันไม่มีคุณค่าอะไรกับการรู้อะขนาดนั้นเลยนะแต่คนอยากรู้
ใช่ค่ะ อือหือ
งงไหม
อ่า อ่ะเข้าใจ
เป็นเรื่องที่เมามอยกันนะคะแต่ว่าแบบมันจริงๆมันไม่มีประเด็นอะไรเลยอะนะ
อือหือ
อีกอันหนึ่งคือเป็นประเด็นของเรื่องยุคสมัยคือเราอะมีความรู้สึกว่าไม่มากก็น้อย ในสมัยก่อนเก่าเนี่ย จะไม่ค่อยยอมรับเกี่ยวกับเรื่องของการแบบมีอะไรกันก่อนแต่งงานเท่าไหร่
อืม
นะถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะเหมือนปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างผ่อนคลายขึ้นมาเยอะเนาะ
นะคะ เปิดมากขึ้นและยอมรับมากขึ้นทีเนี้ยอีกประเด็นหนึ่งที่เราอยากจะชวนคุยคือพอมันเกิดความเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนไม่ค่อยพูดกันเนอะเดี๋ยวนี้เปิดมากขึ้นกลายเป็นว่าคนที่เปิดมากๆอ่ะได้ถูกยอมรับและถูกมองว่าเป็นคนที่มีความทันสมัย
อือหือ โอ้ยสำคัญเออใช่ใช่
ส่วนคนที่แบบเฮ้ยยังไม่ได้เปิดรับเรื่องนี้หรือว่ายังไม่ยอมเสียซิงเฮ้ยทำไมอายุเยอะแล้วยังไม่ยัง virgin อยู่อ่ะกลายเป็นแบบว่าถูกตั้งคำถามจากสังคมอีกต่างหากว่าทำไมคร่ำครึ
อื
ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ม อ่า
มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย you 2020แล้ว you ต้องลุกดาหน้าออกมาแบบ
มีเพศสัมพันธ์เสีย virgin เดี๋ยวนี้เออ
มีเพศสัมพันธ์กันได้แล้ว มันไม่ใช่นะย้ำอีกทีนะคะคุณค่าของ virgin อยู่ที่ปัจเจกบุคคล
อ่า
แต่งให้คุณค่ากับ virgin กอบไม่ให้คุณค่ากับ virgin เราจะมีวิธีการดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันแล้วไม่ใช่เรื่องของกอล์ฟที่ต้องมายุ่งเรื่องกับ virgin แต่งแล้วแต่งก็จะไม่ยุ่งเรื่องของ virgin กอล์ฟเนี่ยอันเนี้ยประเด็นสุดๆเลย
อืม ใช่อย่ามาตัดสินกันเหมือนใน voice แรกอะเนาะที่เราออกไปก็คือเป็นก๊อฟก็สัมภาษณ์แล้วก็เขียนเองเนี่ยแหละค่ะว่า
เออเออ เออเออ
ก๊อฟก็สัมภาษณ์เนาะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ความ virgin นี่แหละเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจจะเก็บ virgin เนี่ยไว้ให้กับคนที่จะแต่งงานจริงๆคือเขาถูกปลูกฝังมาจากที่บ้านนะคะแล้วเขาก็เชื่อเรื่องนี้จริงๆ
อืม อืม
แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยต้องประสบพบเจอกับประสบการณ์ที่ต้องเลิกกับแฟนเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะให้แบบมีเพศสัมพันธ์กับแฟนได้อะเพราะว่าเขาตั้งใจว่าจะเก็บไว้แฟนก็คือบอกเลิกเขาไปเพราะเหตุผลนี้
อืมอืม อืม อืม
แต่พอเขาไปปรึกษาเพื่อนปุ๊บกลับโดนเพื่อนอะต่อว่ากลับมาต่างๆว่าแบบ ก็มึงมันโง่เนี่ยก็เขาไม่
หน่อย
แล้วมึงจะไปคบกับใครได้ยาวอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็ต้องเลิกอยู่แล้วทุกคนสมัยนี้เขามีเพศสัมพันธ์กันทั้งนั้นแหละค่ะแล้วมันทำให้เจ้าของ voice อะค่ะ
อืม
เขามีความรู้สึกแย่
อืม
มากขึ้นด้วยซ้ำเนี่ยตรงเนี้ยที่กอบว่ามองว่าสำคัญมากๆไม่ว่าเขาจะยังเชื่อแบบไหนหรือว่าเรามีความเชื่อที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วว่าอย่าตัดสินกัน
อืม อีกประเด็นหนึ่งที่เรามองเห็นนะก็คือแบบเป็นประเด็นในเรื่องที่แบบความซิงความ virgin ความอะไรอย่างเงี้ยมันถูกยกให้เป็นภาระหน้าที่ของเพศหญิงอะคือเพศชายแบบไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงเรื่องเนี้ยทั้งที่
อ่า
to be fair นะเพศชายเองโอเคไม่มีเยื่อพรหมจารี yes
อ่า yes
แต่ว่าครั้งแรกของผู้ชายมันก็ทำไมถึงไม่ได้ถูกให้คุณค่ามากกว่าเพศหญิงอะ
อือหือ
หรือเท่ากันกับเพศหญิงอะ
ไม่ได้ให้คุณค่าเท่ากันเลยอะแน่
ไม่เลยแน่ๆกลายเป็นว่าเฮ้ยผู้ชายแบบไม่มีสิ่งที่จะเอาไว้ดูได้ว่าเขา virgin หรือไม่ virgin ซิงหรือไม่ซิง
ๆจริงๆมันมีคนเคยพูดว่าแบบมัน refer ได้ถึงเยื่อพรหมจารีเป็นของผู้หญิงเนาะ
เออ
ในเพศกำเนิดชายเนี่ยก็จะมีที่เรียกว่าเส้นสองสลึงที่เขา
ใช
refer ว่าเนี่ยแหละคือแบบความ
่
virgin ของพรหมจารีแต่เป็นในเวอร์ชันของผู้ชาย
แต่ในลักษณะของอวัยวะมันเองอ่ะ
อืม
มันแข็งแรงทนทานถูกไหม
โอ้โห มันไม่ได้ พี่ค่ะมันไม่ได้สะกิดและขาดไปนะคะ
คือมันไม่ได้บอบบางเหมือนเยื่อพรหมจารี
มันไม่ได้มีความขาดแบบง่ายขนาดนั้นน่ะดังนั้นมันก็ไม่สามารถแบบบอกได้อ่ะ
ใช่ มันไม่ได้เป็นหลักฐานยืนยันอะไรได้อะ
อือหือว่าคนนี้ยัง virgin หรือว่ายังไม่ virgin นะคะ
ที่จริงมันก็ same same ของผู้หญิงอะแต่เราไม่เข้าใจเฉยๆว่าทำไมแบบเอ้ยสำหรับผู้ชายอะเราไม่ได้มองเรื่องคุณค่าอันนี้ได้แต่ของผู้หญิงเราจะต้องแบบเอ้ยมามองเรื่องคุณค่าอันนี้ต้องมา
อืม ใช่ มามุดมาดูแบบอยากจะมันอยู่ข้างในก็ยังจะมุดเข้าไปดูว่ามันแบบ
mystery mystery ของมัน mystery มันต้องอยากรู้
ยังอยู่ไหมเนี่ยโอ้โห จะดังนั้นนะคะอย่าไปแบบยุ่งกับแบบ virgin ของคนอื่นดีกว่า
สำหรับเป้าหมายของ SEXPOINT ประเด็นเนี้ยนะของการให้คุณค่าเกี่ยวกับ Virgin เนี่ยนะ keyword มันเลยคือ Virgin ของใครของมัน
<laughs> จริง
คุณค่าใครคุณค่ามันคือเขาจะให้เขาจะใช้มันอุดเขาจะใช้มันยังไงก็เรื่องของเขา
อือหือ
หรือเขาจะไม่ใช้มันยังไงก็เรื่องของเขา
อือหือ
เขาจะให้คุณค่าก็เรื่องของเขาไม่ให้คุณค่าก็เรื่องของเขาเราไม่ควรที่จะไปแบบว่าไปยุ่งยากอะค่ะไปวุ่นวายกับ virgin ของคนอื่นหรือการให้คุณค่าของคนอื่นนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆอันเนี้ยตามความหวังเลยอะมันไม่ได้หวังแค่เรื่องของการแบบไม่ได้พูดถึงเรื่องของ virgin อย่างเดียวด้วยนะนี่จริงๆพูดถึงเรื่องของอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิในตัวร่างกายนะ
อ่าใช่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 
เนอะในความเป็นจริงอะ
ใช่ความเป็นจริงคือมันต้องครอบคลุมไปถึงความเนื้อตัวร่างกายเลยแหละค่ะ
จะมีอะไรมีแค่ไหนมากแค่ไหนเรื่องของเขาเลยอะมันใช้อะไรก็เรื่องของเขาอะค่ะอย่าไปยุ่งยากวุ่นวายดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ
อือหือ
SEXPOINT ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเสียงแตกอุ้ยนิดนึงนะเป็นหวัดนะ
<laughs>
โอเคค่ะก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยนะคะ SEXPOINT นะคะในหลายๆช่องทางเลยนะคะช่องทางแรกค่ะ Facebook Page มนุษย์มุ่งเพศค่ะแล้วก็ Twitter นะคะในชื่อเดียวกันมนุษย์มุ่งเพศค่ะ
ค่ะรวมไปถึง Spotify ด้วยนะคะที่เป็นเวอร์ชันพอดแคสต์เนาะ ใจชื่อเดียวกันค่ะมนุษย์มุ่งเพศรวมไปถึงทาง YouTube Channel ด้วยนะคะชื่อเดียวกันเลยมนุษย์มุ่งเพศค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้แต่กับก๊อฟก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันกับ EP หน้านะคะจะเป็นธีมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
สวัสดีค่ะ